วันนี้นะครับพยายามจะทำคลิปสั้นๆนะฮะ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องไฟสูงนะครับไฟสูงตัวนี้ หรือว่าด้านนี้นะครับมันต่ำไปนะครับใครได้ดูคลิปรีวิวแสงสว่างผมมั่ง มันต่ำไปใช่ไหมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่ามันนะฮะซึ่งรอบนี้โอ้โหรถผมเป็นรถแรกใช่ไหมกว่าผมจะได้คู่มือแม่งปัจจุบันยังไม่ได้เลยนะคู่มือผมอะนะครับผมก็เลยต้องไปขอทางเอ่อ Zontes Care นะครับว่าขอไฟล์ คู่มือให้หน่อยนะครับโอเคทีนี้ในคู่มือมันก็มีวิธีการปรับตั้งค่าตัว ไฟสูงให้นะครับ โอเคคิดนานหน่อยโอเคเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับอันดับแรกคือเราต้องทำการสตาร์ทรถก่อนนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นมาก อ๋อผมกดนี่เลยดีกว่าแต่ผมต้องทำการสตาร์ท คือเวลา test ไฟสูงนะครับ ไฟสูงขอกดก่อน โอเค คือเวลา test ไฟสูงนะครับมันต้องเปิดรถค้างไว้นะฮะมันก็เลยถึงจะเห็นว่าไฟสูงมันเป็นยังไงนะครับเราแยกเปิดไฟฉายแป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่ง เราต้องดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเวลาเราดูไฟสูงนะฮะวิธีการปรับตั้งค่าของมันนะครับซึ่งวิธีการปรับตั้งค่าของมันนะครับง่ายนิดเดียวเราต้องเปิดฝาข้างทั้งสองข้างนะครับซึ่งจริงๆอาอาจจะมีหลายคนเขาบอกว่ามุดจากข้างในในการปรับตั้งค่าจริงๆมันก็มุดจากข้างในมันปรับตั้งค่าได้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าไขควงผมเป็นอย่างเงี้ย ไขควงผมเป็นไขควงธรรมดาผมคิดว่าปรับจากตรงด้านข้างเนี้ยมันง่ายกว่านะครับโอเค เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ วิธีง่ายๆนะครับเราต้องเปิดกล่องด้านนี้ก่อน ส่วนด้านนี้เราก็ต้องเปิดกล่องด้านนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเปิดกล่องง่ายๆครับมันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ดันเข้าไปครับให้มันจมเข้าไปซะ ออกแรงนิดนึงนะครับ คือผมถอดถอดไปมาสามรอบแล้วนะครับโอเค หลังจากถอดเสร็จแล้วนะครับให้มันดึงเราออกมาเลยให้เราดึงออกมาเลยนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ แค่นี้หลังจากนี้เราก็จะถอดตรงนี้ออก ถอดออกครับค่อยๆนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีตัวคล้ายๆเหมือนตัวรับเอ่อไวเลสของตัว keyless นะครับเมื่อเวลา keyless มันหมดอะไรอย่างนี้นะครับให้มันใช้คู่กับตัวนี้นะครับ เห็นไหม ของมิโมเนี่ยมีโมอะไรสักอย่างนี้นีโม่ป่ะไม่ใช่ เอ่ออันนี้อาจสงสัยนะครับนี่มันคืออะไรนะครับอันนี้มันคือจุดชาร์จนะฮะชาร์จแบตนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถนานๆ ตัวจุดชาร์จแบตมันอยู่ตรงนี้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับ เพิ่มเติมไว้โอเคช่างมันเราอันนี้ไม่ใช่จุดประสงค์หลักนะครับ จุดประสงค์หลักเราอยู่ตรงนี้ครับผมคุณเห็นตรงนี้ไหม เราซูมเข้าไปใกล้ๆนี่คือน็อตตรงนี้ครับที่เราต้องปรับตั้งค่านะครับ ซึ่งมันจะผนวดกับตรงนี้ครับ เอาอย่าเบลอร์ดิเฮ้ย เออ เอาเบลอร์ซะแล้ว จริงๆไฟผมต่ำกว่านี้นะครับคุณสังเกตเห็นเสาข้างบนสุดใช่ป่ะ แต่นี่ผมปรับเงยมาละข้างหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการปรับตั้งค่าง่ายๆมากครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อแนะนำเลย แฮนด์ ให้ดันไปเอ้ย ให้ดันไปสุดทางนี้นะครับ ให้ดันไปสุดไปเลย ให้ดันไปสุดทางนี้นะครับถ้าเราจะปรับทางด้านขวาให้ดันสุดด้านขวาไปเลยนะครับ พอปรับดันด้านสุดด้านขวาแล้วนะฮะเราก็ทำการปรับตั้งค่าได้โดยการใช้ไขควงเนี่ย ยัดเข้าไปครับแล้วก็หมุน ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องถ่ายเห็นภาพก็ได้นะแค่ยัดเข้าไปตรงรูตรงเนี้ย นะฮะรูตรงเนี้ย แล้วก็หมุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหลังจากที่เราหมุนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ด้านนี้ก่อนนะครับเราก็จะเห็นว่ามันแตกต่างนะครับผม อันนี้ผมเริ่มหมุนไปทางด้านขวานะครับ หรือก็คือหมุนหมุนตามเข็มนะครับ ซึ่งถ้าหมุนตามเข็มนะครับ มันจะทำให้ตัวแสงเนี่ยมันต่ำลงนะครับผม แต่ว่าถ้าหมุนทวนเข็มนะครับ มันจะทำให้ไฟเนี่ยมันสูงขึ้นนะฮะ เข้าใจไหมผมว่าน่าจะเข้าใจแหละเนี่ยคือผมต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับ คือมันมันมองเห็นยากอยู่นะครับเพราะข้างในมันมืดมากไม่รู้จะถ่ายไงเหมือนกัน โอเคนี่นี่นี่หมุนนะประมาณนี้ เออนั่นแหละนะครับให้เข้าใจตรงกันก็แค่นี้แหละ อันนี้คือผมพยายามหมุนทวนเข็มอยู่นะครับ เฮ้ยแต่ผมผมงงว่าทำไมกล้องผมไม่ไม่โฟกัสเลยวะเออ โอเคปรับให้มันสูงขึ้นนิดนึง อ่าทีนี้ผมปรับสูงขึ้นแล้ว ได้ในระดับที่พอใจนะครับก็พอดีแล้ว หลังจากนี้ เราได้ด้านนี้เสร็จแล้ว เราต้องมาต่อที่ด้านนี้ครับ ทำแบบเดียวกันเลย จิ้มจุ่มตรงนี้นะครับตรงรู ดันเข้าไป อืม พอดันเสร็จครับ ดึงไอ้ตรงหมุดนี่ออกมา นี่ดึงเสร็จแล้วก็ถอดกรอบนี่ออกมาได้เลย มันอาจจะร้อนหน่อยนะตอนนี้ ต้องบอกกับตรงว่าร้อนจริง ตรงนี้หลังจากนี้ก็ทำการดันแฮนด์ไปทางนู้นนะครับ อ่ะพอดันแฮนด์มันก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับ ที่เราจะเห็นตัวสกรูที่เราเห็นได้ชัดขึ้นนะฮะไขควงกูไปไหนวะ อ้าว อ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเค ปัญหาช่างเลยนะครับชอบลืมที่วาง โอเค แต่ทีนี้ผมก็จะทำการไขมันเหมือนเดิมนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับเหมือนกันคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะเพราะด้านนี้ยังไม่เคยปรับเลย โอ้ ด้านนี้จะยากกว่าหน่อยนะฮะค่อนข้างแคบนิดนึง แต่ปรับได้อยู่ โอ้อันนี้ดูยากนะครับอันนี้ดูยาก มันจะมันปรับมันปรับมันจะเห็นไหมเนี่ย เหมือนมันสูงขึ้นนิดนึงนะฮะ อันนี้โอ้โหมันมันเห็นไม่ค่อยชัดอ่ะนะฮะ ขออนุญาตปรับซูมนิดนึง แต่จริงๆมันขึ้นแล้วนะ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอปรับทวนเข็มแป๊บนึง คือพยายามปรับไม่เท่ากันอะถ้าอยู่ในที่มืดได้มันจะดีมากเลย แต่คือตอนนี้คือผมเห็นชัดนะฮะว่า มันกำลังปรับให้อยู่ในระยะที่มันเท่ากันอยู่โอเค ตอนนี้มันเท่ากันแล้ว เราผมจะลองปิดไฟนะครับ นี่สูง สูงขึ้นมาแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนมันอยู่ต่ำกว่าเสาใช่ป่ะ แต่ตอนนี้มันสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวขอลองปิดไฟแป๊บนึง นี่ สูงกว่าเดิมครับผม สูงกว่าเดิมครับ เผื่อใครไม่ชัวร์นะครับ พยายามดูด้านหน้าไว้โอ้โห ฟุ้งโคตรๆเลยว่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่า เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าไฟสูงมันเท่ากันไหม ซึ่งตอนนี้ไฟสูงของผมมาปรับเท่ากันแล้วนะฮะ และนี้นะครับสำหรับคนที่ใส่ตัวนี้คืนไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใส่กัน มันจะมีร่องตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับร่องข้างบนคุณเห็นไหม โอ้เกลียดจังกล้องไม่โฟกัสเนี่ย นะครับแค่ใส่ตรงฟันเนี้ยนะครับใส่ซี่เข้าไปซะ แล้วก็ยัดให้ลงนะครับ ให้ตรงร่องนะครับมันจะใส่ได้พอดีเป๊ะอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอใส่ได้พอดีไอ้หมุดตรงนี้ มันจะเป็นลักษณะจุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนี่มันจะจุ่มอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเราต้องทำการดันขึ้นมา โดยการดันตูดตรงท้ายครับดันขึ้นมาให้มันหัวโผล่อย่างนี้ครับ นี่หัวมันจะโผล่อย่างนี้ครับ เห็นไหม พอหัวโผล่อย่างนี้นะครับ ก็ยัดใส่เข้าไปได้เลย นี่พอใส่ได้เลยมันจะเป็นจุกอย่างนี้นะครับพอหลังจากจุกอย่างนี้ก็เอานิ้วดันเข้าไป มันก็จะดังเห็นไหมนี่แค่นี้ครับเราก็จะใส่กรอบได้ซึ่งฝั่งทางนู้นก็ทำแบบเดียวกันนะครับไม่กกล้องไม่โฟกัสสักทีวะ นะครับผมโอเค